สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มา ฉีดวัคซีนเข็มที่2เนี่ยที่นี่ ฉีดวัคซีนเข็มที่2วันนี้กำลังออกมาเสร็จแล้ววันนี้ ฉีดไฟเซอร์ มาตั้งไกลอยู่ครูลุ้นอยู่ ครูลุ้นสถานที่ ของรัฐบาล มาฉีด เข็ม2ค่ะวันนี้ฉีดเข็ม2รอลูกสาวมารับ รอลูกสาวมารับ ที่มาเลนะคะที่มาเล ที่มาเลนี่มาฉีด สถานที่ของรัฐบาล รอลูกสาวก็นี่บ้านคนข้างหน้าก็มีหมู่บ้าน นี้คนมาฉีดน้อยค่ะเดี๋ยวนี้คนก็ ฉีดหมดแล้ว ฉีดครบกันเกือบจะหมดแล้ว ก็แบ่งสถานที่ฉีด บางคนแต่ลูกชายนี่ฉีดที่ใกล้ๆบ้าน ส่วนเราส่วนนิยานี่ก็ต้องมาฉีด ออกมานิดหน่อย วันนี้คนไม่เยอะเร็วเสร็จเร็ว สงสัยลูกสาวจะไปกินข้าวหิว ทำมัน ที่นี่ก็ยังมีต้นไม้มีป่าเยอะนะคะ สถานที่ยังเป็นแบบธรรมชาติอยู่ โอเคนะคะลูกสาวมารับแล้วโอเคนะคะคลิปนี้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ